อาม่า มีโปรเจกต์ใหม่ครับอาม่าวันเสาร์นี้ไปทะเลกัน
ไม่เอา
พัทยา
ไม่เอาที่ไหนก็ไม่เอา
อาทิตย์หน้ามีตั๋วฟรีด้วยไปเชียงใหม่ไหมอากาศโคตรดีเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มีหมอกมีแม่คะนิ้ง
ไม่เอาอยากอยู่บ้าน
ถามจริงๆเลยมาทำไมว่าลูกหลานชวนไปเที่ยวมาไม่ไปอ่ะ
นั่งรถเข็นนะหัวเข่าไม่ดีไม่อยากไป
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยพวกเบนเข็นกันตลอดแล้วไง
ไม่เอา
ทำไมอะครับ
ไม่ชอบ มันลำบากพวกเอง
เป็นอะไรมา
ไม่ได้เป็นอะไรไม่อยากไป
ทำไมอ่ะ
ก็ที่ลำบากว่าต้องไปเข็นรถ
อาม่าฟังไว้เลยนะทุกคนอ่ะเขารักอาม่าและเต็มใจทำให้อาม่า
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้เปล่า
แต่มาไม่อยากไป
เข็นอาม่านะเข็นไปถึงดาวอังคารยังเข็นได้เลยอาม่า
ระวังคันพ่ออ่ะกูก็ไม่อยากไปไม่ต้องมาขอร้องอ่ะอาม่าเลยไปเลย
ทำไมอาม่าต้องคิดมากด้วยทั้งที่เราก็ทำด้วยใจตลอด
มีความสุขจังเลยไอ้ไปได้พากูไปเที่ยวอย่างนี้บ่อยๆดีนะ
อาม่าท่านไหนบอกหัวเข่าไม่ดีแล้วมายืนทำอะไรเนี่ย
กูจะไปซื้อเชียงชุน
ที่ชวนไปเที่ยวไม่ยอมลุกที่อบายมุกอะลุกซะเร็วเลย
บิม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 
อะไรวะ ไอ้ที่อาม่าพูดข้างนอกเมื่อกี้บิมมันคืออะไรอะ
มึงเนี่ยเชื่อจริงๆเลยไม่รู้จักของดีนะ
ของดีเลยโอ้สารสกัดจากพืชไทย5ชนิดแก้ปวดเข่า
ใช้แล้วไม่เป่าขวด
เป่าขวดปวดเข่าอาม่าไปเล่นที่ร้านขายเชียงชุนไปนะ
แม่ถ้ากูไปเล่นไพ่นะกูวิ่ง4 คูณ 100ยังวิ่งไหวเลย